You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me over.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติมาปานเพชร ชื่อเล่นชื่อแจ็ค ตอนนี้อายุ 19 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาอุตสาหการค่ะ
Only you saw what I can see. You'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you.
ค่ะทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่นะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนที่เดินมาสมัครครั้งแรกนะคะ ประทับใจมหาลัยนี้มากค่ะ ค่ะ มหาลัยมีความร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากค่ะทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นตกหลุมรักในมหาลัยนี้ค่ะ อีกทั้งบุคลากร อาจารย์รุ่นพี่นะคะ เป็นกันเองมากค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะทำให้รู้สึกว่าสบายใจเลยเลือกมหาลัยนี้ค่ะ
I've tried playing it cool.
ค่ะทำไมถึงเลือกคณะวิศวะอุตสาหการนะคะ ค่ะสาขาอุตสาหการนะคะ เป็นอีกสาขาหนึ่งค่ะ ที่เกี่ยวกับการออกแบบจัดการพัฒนาระบบในโรงงานค่ะ รวมทั้งครอบคลุมทุกปัจจัยเลย เช่นครอบคลุมเกี่ยวกับบุคลากรพลังงาน รวมไปถึงเรื่องการเงินเลยนะคะ
การเจริญเติบโตของภาคอุตสาหกรรมนะคะ นับว่ามีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาธุรกิจของประเทศ การสร้างรายได้และการลงทุน การจ้างแรงงาน ส่งออกและพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับประเทศไทย มีอัตราการขยายตัวภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
You're my kryptonite. You keep making me weak. Yeah, from one thing.
ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคณะวิศวะอุตสาหการนะคะ จบไปทำงานได้จริงค่ะ และเชื่อมั่นว่าสาขาอุตสาหการนะคะจะทำให้ฉันมั่นคงประสบความสำเร็จในด้านการงานค่ะ และดิฉันจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนวิศวะอุตสาหการนะคะ ไปต่อยอดทำธุรกิจของครอบครัวของฉันให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 น้องๆที่กำลังหาที่เรียนกันนะคะ ค่ะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะต้อนรับน้องๆทุกคนเลย ค่ะพี่ไม่อยากให้ยึดติดกับสถาบันเดียว เปรียบเทียบสถาบันว่า สถาบันนู้นไม่ดีนี่นั่นไม่ดีพี่อยากให้น้องๆค้นพบตัวน้องๆว่าน้องชอบสาขาไหนคณะไหนกัน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตคณะวิศวะอุตสาหการนะคะต้อนรับน้องๆทุกคนเลยค่ะค่ะ เรามาร่วมใช้ความคิดก้าวกระโดดไปพร้อมๆกันดีกว่า แล้วเจอกันค่ะ
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful.